สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แหละนะครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้วันนี้สามคู่มาจากสามประเทศเลยนะครับดูคู่แรกไปที่อังกฤษกันก่อนไปดู เอฟ เอ คัพนะครับในเวลาสามทุ่มตรงไปดูเกมที่แคโรโรสกันครับวันนี้นอริชเจ้าบ้านครับจะเปิดบ้านเจอกับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์สโดยคู่นี้เป็นทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดในลีกไม่นานนี่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแบล็กเบิร์นเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับนอริชชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้วัตฟอร์ดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางแบล็กเบิร์นชนะสองแพ้สามเกมล่าสุดเอาชนะคาร์ดิฟมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับนอริชวันนี้ตรงกลางจะมีทางทอดแคนเวลครับตรงกลางนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางจอแดนฮูกิลครับส่วนทางแบล็กเบิร์นจะมีทางแบรดลีย์แด็กนะฮะปั้นเกมตรงกลางครับหน้าเป้าจะเป็นตัวเก่งอย่างทางซามูเอลกาลาเกอร์ครับก็ต้องบอกว่านอริชแย่นะครับแพ้มาสามจากสี่เกมหลังสุดแบบไม่มีชนะใครเลยเกมรับเสียประตูค่อนข้างจะง่ายด้วยนะต้องมาเจอแบล็กเบิร์นที่ช่วงหลังๆดูเป๋ๆแต่กลับมาชนะเกมล่าสุดน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะเลยนะครับแล้วถ้าย้อนไปดูเกมล่าสุดที่เจอกันมาไม่นานนี้เองนะครับก็เป็นแบล็กเบิร์นที่เอาชนะนอริชได้สบายๆเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้แบล็กเบิร์นมาเป็นทีมเยือนแต่ผมมองว่าอย่างน้อยพวกเขาจะยันได้เป็นอย่างน้อยแล้ว replay กลับไปเล่นในบ้านหรือไม่ก็เอาชนะได้เลยครับคู่นี้เบื้องต้นผมมองว่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองไปที่กาโชเซลาอิตาลีกันเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูซามโดเรียครับทีมอันดับสิบแปดครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนาโปลีทีมจ่าฝูงโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นนาโปลีเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับซามโดเรียชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะซัสซัวโลมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางนาโปลีชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้แล้วนะฮะแพ้อินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามไปในวันนี้ครับซามโดเรียตรงกลางจะเป็นทางแซมลาเมอร์สนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางมาโนโลกับเบียดินี่ครับส่วนทางนาโปลีจะมีทางเออร์วิงโลซาโน่ครับอยู่ตรงกลางสนามเล่นคู่กับทางวิกเตอร์โอซิมเฮนในเกมรุกนะครับก็ต้องบอกว่าซามโดเรียในลีกกลับมาชนะเกมล่าสุดหลังจากที่พวกเขาแพ้มาสี่เกมติดๆนะครับดูแล้วยังเชื่อใจอะไรไม่ค่อยได้นะฮะแล้ววันนี้บอกเลยต้องเจองานหนักแน่เพราะว่านาโปลีเนี่ยเพิ่งจะแพ้เกมแรกของฤดูกาลมาน่าจะมีความสุมแค้นสุมอกในใจนะเกมนี้กลับมาเน้นฮึดอึดเอาเต็มที่แน่นอนดูแล้วเกมนี้ภาพรวมต่างๆนานานาโปลีทีมจ่าฝูงมาเยือนทั้งทีวันนี้ปูพรมใส่ทางซามโดเรียแน่นอนครับดูแล้วผมมองว่านาโปลีไม่น่าพลาดครับน่าจะบุกมาชนะซามโดเรียสบายๆสามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายไปที่บิ๊กแมตช์ในลาลิก้าสเปนเลยนะครับเวลาตีสามตรงไปดูตราหมีครับแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับสี่ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบาร์เซโลนาทีมจ่าฝูงโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นบาร์เซโลนาเอาชนะสี่ประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับแอตเลติโกมาดริดดูดีมากนะครับชนะห้าเกมติดเลยนะฮะเกมล่าสุดเอาชนะเรอัลโอเบียโดมาสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางบาร์เซโลนาชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเสมอทางอินเตอร์ซิตี้สามประตูต่อสามในโคปาเดเรเหมือนกับทางแอตเลติโกมาดริดนะครับเกมล่าสุดไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับตรงกลางวันนี้จะยังมีจังเจ้าเฟลิกซ์นะครับปั้นเกมตรงกลางนะครับหลังจะมีข่าวค่อนข้างจะเยอะวันนี้จะได้ลงสนามครับหน้าเป้าก็เป็นสุดหล่ออาบาโรโมราต้าครับส่วนทางบาร์เซโลนาจะมีทางราฟินยากับทางอุสมันเดเมเล่เล่นเกมรุกด้วยกันนะครับวันนี้ไม่มีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับก็ต้องบอกว่าแอตเลติโกมาดริดห้าเกมหลังสุดดูดีมากอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องกับบอลถ้วยเจอกับทีมเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้ารับเฉพาะลีกสูงสุดด้วยกันเนี่ยสี่เกมหลังสุดในลีกพวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวเองเกมในบ้านก็ไม่ค่อยดีนะครับชนะก็ได้แค่สองเกมจากห้าเกมหลังสุดไม่แข็งแกร่งเหมือนซีซั่นที่ผ่านๆมานะครับส่วนทางบาร์เซโลนา ซีซั่นนี้สม่ำเสมอกว่ามากครับในลีกชนะมาห้าจากหกเกมหลังสุดและเล่นเกมเยือนโคตรจะเก่งเลยนะฮะต้องใช้อย่างนั้นเลยนะครับชนะหกจากเจ็ดเกมหลังสุดเพราะฉะนั้นดูแล้วบาร์เซโลนาวันนี้มาเยือนเนี่ยอาจจะไม่บุ่มบ่ามไปบุกใส่มาแอตเลติโกมาดริดอะไรมากมายแต่ผมว่าพวกเขามีทีเด็ดพอที่จะเบียดได้ในท้ายสุดสองประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรก เอฟ เอ ครับในอังกฤษครับนอริชกับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์สจะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองที่กาโชเซเรียอิตาลีซามพ์โดเรียจะเปิดบ้านแพ้กับทางนาโปลี หนึ่งสาม และคู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์ในลาลิก้าสเปนแอตเลติโกมาดริดครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางบาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับสนับสนุนการ support กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ